มาดูความคืบหน้าเหตุเยาวชนอายุ 14 ปีก่อเหตุสลดในห้างดังกลางกรุงเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 3 ราย แล้วก็ได้รับบาดเจ็บรวม 4 รายด้วยกันนะคะ ล่าสุดมีรายงานความคืบหน้าว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ พนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันเข้าสอบปากคำผู้ก่อเหตุหลังจากที่เข้ารักษาตัว และประเมินอาการป่วยจากแพทย์ผู้รักษากระทั่งสามารถที่จะให้ปากคำได้ โดยผู้ต้องหาให้การภาคเศษนะคะ ยอมรับเรื่องของอาวุธปืน แต่ไม่ยอมรับในข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะ โดยอ้างว่าทำไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งทางตำรวจก็รอรวมผลสรุปด้านจิตเวชของผู้ต้องหา คาดว่าพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันนะคะ จะเตรียมสรุปสำนวนคดี ส่งอัยการพิจารณาสั่งฟ้องภายในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับผู้ต้องหารายนี้นะคะ ถูกดำเนินคดีรวม 5 ข้อหาด้วยกันก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พยายามฆ่า มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต หากมีความคืบหน้าปังๆจะมารายงานให้ทราบต่อไปนะคะ